วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังครับวันอาทิตย์ที่ 9 เดือนพฤศจิกายนนะฮะวันนี้เดี๋ยว 2 ทุ่มเจอกันเหมือนเดิมนะครับในไลฟ์นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการจะติดตามไลฟ์1ชั่วโมงสดๆพูดคุยกันได้เลยนะครับเช็ค rate เช็คราคากันก่อนบอลเริ่ม ก็วันนี้มีหลายตัวแต่ว่า 9 คู่ที่เลือกมาวันนี้เนี่ยก็จะมีเกมระหว่างแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเป็นคู่เอกเดี๋ยววิเคราะห์กันคู่แรกมาไล่เรียงกันดูนะครับว่า 9 คู่วันนี้น่าเชียร์ทีมไหนกันบ้างคู่แรกครับแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะฮะในหมู่บ้านเราแจกเสื้อฟุตบอลด้วยนะครับร่วมสนุกได้เหมือนเดิมเลยนะฮะพิมพ์ในช่องคอมเมนต์แคปหน้าจอส่งให้กับทีมงานนะฮะก็จะได้รับเสื้อโดย rate มาให้แมนซิตี้เหนือกว่า 0.5 ผมเลือกคู่นี้เป็นตัวเน้นด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จัดกันในหมู่บ้านสำหรับตัวมั่นใจตัวนี้นะครับส่วนวิลล่ากับบอร์นมัธเนี่ย rate มาให้เจ้าบ้านวิลล่าเหนือกว่า 0.25 ทัศนะน่าเชียร์บอร์นมัธนะครับบอร์นมัธเป็นบอลเล่นนอกบ้านยิงประตูได้เยอะมากเป็นลำดับต้นๆในพรีเมียร์ลีกเลย คือมองในแง่ที่ว่าวันนี้บอร์นมัธจะบุกไปยิงวิลล่าได้แล้ววิลล่าเนี่ยเสียกันง่ายๆบ่อยครับช่วงหลังเกมรับเสียง่ายมากก็เลยมองว่าถ้าหากวิลล่าโดนอย่างน้อยๆ1ประตูเนี่ยวันนี้วิลล่าต้องยิงให้ได้2ประตู มันเป็นโจทย์ที่ยากเข้าไปใหญ่อะคือด้วยความที่เจ้าบ้านเกมรับไม่ดีแบบนี้ยากครับที่จะชนะมุมเสมอเป็นไปได้สูงเลยให้เชียร์ทีมเยือนบอร์นมัธนะครับน่าจะได้เฮเบาๆส่วนเบรนท์ฟอร์ดกับนิวคาสเซิล rate มาเสมอกัน rate ภาษีไม่ให้ทีมเยือนเหนือกว่าเลยทั้งที่ head to head กินขาดเลยนะครับช่วงหลังก็เลยมองว่า1เลยนี่คือปัจจัยสำคัญเลยนะฮะตลาดไม่ไปกับนิวคาสเซิลด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยทรงบอลไม่ได้แย่ และมองว่าเกมนี้เนี่ยมีเวลาเตรียมตัวนานกว่านิวคาสเซิลที่มีโปรแกรมบอลยุโรปนะครับก็เลยว่ามองว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยด้วยความฟิตของเจ้าบ้านเอ่ยนะครับบวกกับการเล่นแบบรัดกุมไม่แพ้ไว้ก่อนเนี่ยจะทำให้บอลคู่นี้เจ้าถิ่นไม่แพ้ครับมีโอกาสที่จะพลิกได้ด้วยให้เชียร์เบรนท์ฟอร์ดครับกับ rate เสมอน่าจะทำได้ครับคริสตัลพาเลซเจอกับไบรตันครับคริสตัลพาเลซเหนือกว่า 0.25 ทัศนะให้เชียร์ทีมเยือนไบรตันนะครับมองว่าไบรตันเองก็ค่อนข้างจะเก่งในการเจอกับทีมที่มีดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมักจะมีแรงฮึดเสมอเมื่อต้องไปเจอทีมยากๆนะครับงานจะละเอียดขึ้นมาทันทีเลยถึงแม้ว่าคริสตัลพาเลซจะชนะไบรตันได้2หนหลังสุดแต่ก่อนหน้านั้นไบรตันก็ผูกปีไม่แพ้พาเลซมา6เกมเหมือนกันก็เลยมองว่าบอลคู่นี้มันทันกันนะครับที่สำคัญคือมันไม่ยอมกันนะบอลคู่นี้คือมันเป็นกึ่งดาร์บี้แมตช์เลยนะครับเดือดมากๆก็งานละเอียดแน่นอนครับเชื่อว่าเล่นกันแบบตึงๆครับมุมจะจบเสมอเป็นไปได้มากเลยทีเดียวให้เชียร์ไบรตันกับ rate นี้ส่วนฟอเรสต์กับลีดเนี่ยฟอเรสต์เหนือกว่า 0.25 น่าเชียร์ลีดครับก็เป็นคู่หนึ่งนะเชื่อว่ากระแสเทไปฟอเรสต์แน่นอนนะครับแต่ว่าฟอเรสต์ในยุคชอนไดเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนกุนซือมาคนที่3ละในฤดูกาลนี้ชอนไดคุมอยู่ ชอนไดยังไม่ได้แย่นะครับคุมมา4เกมแต่ว่าเอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีก2เกมยังไม่ชนะใครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังมองหาชัยชนะอยู่วันนี้พวกเขาเน้นเต็มที่แน่นอนแต่ลีดเองเนี่ยพวกเขาก็หลังพิงฝาอยู่เหมือนกันก็เลยมองว่าเกมนี้ลีดที่มีเวลาเตรียมตัวมากกว่าซึ่งไม่ได้เตะบอลยุโรปเนี่ยจะมีแผนการเล่นที่ค่อนข้างจะเนียบกว่าครับความฟิตดีกว่าแน่นอนและท้ายที่สุดลีดไม่แพ้ครับมองว่าบอลคู่นี้ มีพลิกได้ อาจจะจบเสมอครับให้เชียร์ลีดนะฮะ ส่วนราโยเจอมาดริดครับเรอัลมาดริดบุกไปเหนือว่า 1.25 ก็ดูจาก head to head ชัดเจนมาก 9 ครั้งแล้วนะครับที่เรอัลมาดริดไม่เคยชนะราโยเกิน 1 ประตูเลยมัน 9 ครั้งแล้วนะครับมันไม่ปกติแล้วนะฮะและมีหลายเกมที่หลุดเสมอหรือแพ้ด้วย เป็นไปได้ครับว่าอาจจะชนะแค่ลูกเดียวแบบเดิมๆเพราะว่ามีการเดินทางไปเยือนแอนฟิลด์มาแล้วเพิ่งกลับมานะครับเวลาเตรียมทีมก็น้อยกว่ากับเรทที่เปิดมาแพงๆแบบนี้ครับให้ใส่เจ้าบ้านราโยบาเยกาโนที่ฟอร์มไม่ได้แย่เลยนะครับในช่วงหลังแล้วก็ลียงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมเยือนน่าเชียร์ครับกับเรทแค่ 0.75 เปแอสเชเป็นบอลเล่นนอกบ้านดีที่สุดในลีกเอิงนาทีนี้เลยนะครับเก็บแต้มได้มากสุดก็มองว่าไม่ใช่ปัญหาเลยแล้วก็ลียงเป็นบอลขาดวินัยฤดูกาลนี้โดนใบแดงฉ่ำเลยนะครับ3เกมเป็นอย่างน้อยนะฮะที่โดนใบล่าสุดก็โดนอีก เล่นแบบไม่ค่อยมีวินัยครับดาวรุ่งเยอะแล้วก็ไม่ค่อยนิ่ง คุมจังหวะเกมไม่ค่อยได้ครับมองว่าท้ายที่สุดแล้วก็ยิงกันอุตลุดและเปแอสเชจะชนะได้ด้วยพื้นที่สุดท้ายที่คมกว่าครับ แล้วก็อินเตอร์กับลาซิโอเดี๋ยวเจอในหมู่บ้านอันนี้เป็นตัวมั่นใจสุดประจำวันนี้เลยนะครับแล้วก็เซลต้ากับบาซ่ายังน่าเชียร์บาซ่าอยู่ถึงแม้ว่าบาซ่ามาเยือนที่นี่เนี่ย8ครั้งชนะได้แค่2แต่ว่าหนนี้เนี่ยมาเยือนในฐานะที่ หากไม่ชนะอีกเนี่ย การลุ้นแชมป์จะยากละมันยากตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเลยเพราะตอนนี้ก่อนสุดสัปดาห์จะเริ่มเนี่ย ก็โดนมาดริดทิ้งไป5แต้มแล้วจุดนี้ครับเป็นภาพใหญ่ที่บาซ่าต้องหาวิธีเก็บ3แต้มในวันนี้ให้ได้กับเรท 0.75 เลยน่าเชียร์บาซ่าและนี่คือทั้งหมดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับ